เมนูวันนี้เรามาทำน้ำพริกปลานิลทอดอีกครั้งครับ สวัสดีครับลุงน้ำทำครัวกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเมนูอาหารทำกันง่ายๆแล้วก็ทานกันได้อร่อยๆและต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กัน คนเรานะครับ โดยเฉพาะคนไทยเนี่ยก็มักจะชอบทานอาหารที่มีรสชาติเผ็ดๆเป็นธรรมดานะครับอย่างผมนี่เวลาทานอาหารก็จะมักจะมีเหมือนกับต้องมีน้ำพริกอยู่ข้างๆอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไรก็แล้วแต่นะครับทานข้าวทานข้าวผัดทานอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีพริกคอยเหมือนกับ เคียงเป็นเครื่องเคียงอยู่ตลอดเวลานะครับ อย่างน้อยๆก็น้ำพริกน้ำปลาหรืออะไรพวกนี้แต่ว่าถ้าหากว่าอยากจะให้อร่อยสักหน่อยมันมีพวกน้ำพริกแบบประเภทราดข้าวครับน้ำพริกแบบ โรย <laughs> พูดไปน้ำลายก็ไหลไปด้วยโรยหน้าข้าวนะครับจะได้ทำให้รสชาติของอาหารไม่จำเจซ้ำซากหรือจืดชืดเกินไป ก็เราก็ทำน้ำพริกแบบประเภทแห้งๆมาโรยข้าวกันค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าน้ำพริกปลาย่างหรือว่าน้ำพริกปลาทอด แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะทำน้ำพริกปลาทอดแบบที่มันเหมือนกับใช้ปลาสดมาลองทำกันดูก็ผมคิดว่าวันนี้อยากจะลองทำน้ำพริกที่มันมีปลาแต่ว่าเก็บไว้ได้นานๆดีกว่านะครับเพราะว่าปลาสดเวลามาทำน้ำพริกเนี่ยมันก็เก็บไว้ได้ประมาณหนึ่งอาจจะไม่นานเท่าไหร่ วันนี้ลองมาทำกันดูครับว่าถ้าจะทำน้ำพริกให้เก็บได้นานๆจะทำกันยังไงบ้าง สักครู่กลับมาครับ เมนูน้ำพริกวันนี้นะครับก็จะเป็นเมนูน้ำพริกปลาทอดอีกครั้งหนึ่งจริงๆแล้วเราเคยทำน้ำพริกปลาทอดกันก็หลายครั้งหลายคราเลยทีเดียวนะครับก็ลองไปตามๆกันดูแล้วกันว่าเมื่อก่อนนี้เราทำกันยังไงนะครับแต่ผมมีปัญหานิดนึงก็คือว่าเวลาทำน้ำพริกปลาทอดแบบพวกนั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเวลามันเก็บไว้ ตัวน้ำพริกมันจะไม่แห้ง 100% ครับมันยังมีความชื้นอยู่บ้างเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าเราอาจต้องเก็บไว้ในที่ค่อนข้างแห้งเลยทีเดียวหรือว่าต้องมีพวกไอ้ซองกันชื้นอะไรเข้าไปไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้เก็บไว้ได้นานขึ้นแต่ว่าวันนี้เนี่ยอยากจะลองทำน้ำพริกแบบที่ว่าให้มันแห้งไปเลยนะครับไม่ว่าส่วนประกอบหรือว่าองค์ประกอบต่างๆเนี่ยให้ใช้องค์ประกอบแบบแห้งกันทั้งหมดเมนูวันนี้เรามาทำน้ำพริกปลานิลทอดอีกครั้งครับเอาแบบเก็บไว้ได้นานๆเลยทีเดียว ก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำง่ายๆแล้วก็ทิปดีๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อว่าวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วยเรามาเริ่มดูองค์ประกอบของน้ำพริกปลาทอดแบบเก็บนานๆกันครับ อย่างแรกเลยก็คือเนื้อปลานิลครับสำหรับเนื้อปลานิลนี้ก็2ตัวนะครับตอนนี้ผมใช้2ตัวเลยทีเดียวแล่เฉพาะเนื้อมานะครับแล้วก็เป็นเนื้อปลานิลแบบชนิดตากแห้งเรียบร้อยแล้วประเภทปลานิลแดดเดียวอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งตรงนี้ตอนที่เป็นปลาสดเนี่ยผมก็ใช้ปลาสดน้ำหนักประมาณสักเกือบ600 กรัมกว่าๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เสร็จเรียบร้อยก็แล่เสร็จเรียบร้อยก็เอาคลุกเกลือนะครับคลุกเกลือให้เรียบร้อยเลยเพื่อที่ว่าตัวเนื้อปลาจะได้มีความ เค็มเล็กน้อยจะได้อร่อยด้วยนะครับแล้วก็จะได้ลดความคาวของตัวปลาหลังจากนั้นก็เอาเนื้อปลานิลนะครับไปตากแห้งนะครับทิ้งไว้แดดแรงๆเลยสัก1วันเต็มๆครับก็ตั้งแต่เช้าจดเย็นแล้วก็ได้ปลานิลแดดเดียวนะครับซึ่งก็ตัวปลานิลเนี่ยแห้งพอสมควรเลยทีเดียวอาจจะไม่ได้แห้ง 100% นะครับแต่ก็แห้งในระดับหนึ่งซึ่งจากปริมาณของปลาหนักถึงประมาณสัก600 กรัมกว่าๆนะครับพอมันแห้งเรียบร้อยแล้วนี่เหลือแค่ 360-70 กรัมเท่านั้นเองแต่ก็ยังพอประมาณครับยังได้น้ำพริกถ้วย ไม่เล็กเลยทีเดียวสำหรับการทำน้ำพริกครั้งนี้ก็เก็บไว้ได้นานๆได้นะครับแต่ว่าถ้าอยากให้แห้งมากกว่านี้ก็กลายเป็นปลานิล2แดดก็ได้นะครับ โอเคเรามาดูองค์ประกอบต่อไปครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราเติมเข้าไปผมก็จะใช้เป็นของแห้งทั้งหมดเลยเช่นกันก็มีพริกแห้งครับตรงนี้พริกแห้งซึ่งก็เป็นเม็ดๆซื้อจากตลาดได้เลยแล้วก็เอาไปเข้าเครื่องปั่นบดให้ละเอียดเลยนะครับก็ได้เป็นผงๆแบบนี้ก็ใช้ประมาณสัก30 กรัมนะครับกระเทียมเจียวก็เช่นกันก็สามารถที่จะซื้อแบบตามท้องตลาดที่เขาเจียวเรียบร้อยแล้วได้เช่นกันสัก25 กรัมนะครับแล้วก็หอมแดงเจียวก็เช่นกันประมาณสัก30 กรัมนะครับทั้งหมดนี้ก็ไล่ๆกันลองผสมผสานกันดูตามรสชาติที่ชอบแล้วกันนะครับเพื่อที่ว่าจะได้น้ำพริกที่แห้งๆจำนวนหนึ่งเก็บไว้ได้นานๆเลยทีเดียวเรามาดูองค์ประกอบที่เหลือครับ ตรงนี้ผมเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงก็คือมีน้ำตาลนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ทำให้รสชาติของพริกไม่เกิดเผ็ดจนเกินไปอย่างน้อยๆมีความหวานผสมเข้ามาบ้างนะครับอีกอันนึงจะเป็นพวกสมุนไพรซึ่งผมใช้ทั้งผักชีนะครับใบผักชีแล้วก็ใบมะกรูดซอยนะครับก็ให้เรียบร้อยเลยแต่ว่าเดี๋ยวเรียบร้อยเนี่ยผมจะเอาส่วนนี้ตากแห้งเรียบร้อยล้างเรียบร้อยแล้วตากแห้งเรียบร้อยแล้วเอาไปทอดซะก่อนครับให้มันเป็นเหมือนผักชีกับใบมะกรูดทอดสักนิดนึงให้มันมีความแห้งอีกสักหน่อยหรือมีความกรอบอีกสักหน่อยก่อนที่จะมาผสมกันตอนนี้เมื่อเราได้ทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วเตรียมตั้งกระทะแล้วก็ทอดใบผักชีแล้วก็ใบมะกรูดกันครับ พอน้ำมันในกระทะร้อนนะครับเราก็เอาตัวใบผักชีแล้วก็ใบมะกรูดลงไปได้เลยครับ ผมจะทอดสักแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เอามาตากให้มันหยดน้ำมันไว้ก่อนครับ ตอนนี้น้ำมันยังร้อนอยู่ก็มาทอดปลากันได้เลยครับ ในช่วงนี้ก็ทอดปลากันยาวๆไปเลยครับให้ปลาหอมกรอบๆกันเลย เมื่อได้เนื้อปลาทอดที่ค่อนข้างเกรียมเรียบร้อยแล้วก็เอาขึ้นจากกระทะได้เลยเชื่อว่าจะเป็นเนื้อปลาทอดที่ค่อนข้างกรอบเลยทีเดียวนะครับทีนี้มันมีวิธีอีกนิดนึงที่ว่าจะทำยังไงให้ปลาทอดนั้นกรอบได้นานๆนะครับเราจะต้องเอาปลาทอดนั้นมาตากพัดลมให้มันเย็นเร็วที่สุดครับ ถึงตรงนี้ก็ปล่อยให้พัดลมเป่าไปเรื่อยๆครับจนกว่าเนื้อปลาจะเย็นแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปกันครับ เมื่อได้เนื้อปลาที่เย็นเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถึงเวลาจับทุกอย่างมารวมกันได้เลยเนื้อปลา ใบมะกรูดใบผักชีกระเทียมหอม พริก แล้วก็น้ำตาลสักเล็กน้อยครับ หลังจากนั้นก็เริ่มปั่นกันได้เลยครับ ก็ไม่ได้ปั่นนานนะครับเพื่อที่ว่าเอาทุกอย่างให้เข้ารวมกันได้ดีก็น่าจะเรียบร้อยแล้วลองชิมกันดูครับ ผมว่าอันนี้ใช้ได้เลยทีเดียวเพราะว่ามันก็ยังมีความเหมือนกับความกรอบของปลาแล้วก็ไม่ได้ชื้นมากเกินไปนะครับ เป็นปลาแบบแห้งๆโรยข้าวน่าจะอร่อยเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวตักใส่ถ้วยเตรียมเสิร์ฟกันได้เลยครับ น้ำ <laughs> ลายมันไหลจริงๆได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้ำพริกปลานิลทอดของเราวันนี้ครับก็เป็นทุกอย่างเป็นองค์ประกอบแบบแห้งๆเท่านั้นเลยก็ได้รสชาติไปอีกแบบนึงจะแตกต่างสักนิดนึงจากปลาที่เราทำเมื่อครั้งก่อนๆนะครับแต่ว่าผมว่าอันนี้จะเป็นปลาแห้งที่ใช้ได้นานเก็บไว้ได้นานเลยทีเดียวแต่ว่าอยากให้เก็บไว้ได้นานๆจริงก็ทอดให้แห้งกว่านี้สักหน่อยให้มันเข้าถึงเนื้อในได้ยิ่งดีนะครับก็ลองทำกันดูครับเมนูนี้ทำไม่ยากเลยทีเดียวแต่งหน้าอีกนิดนึงวางใบผักชีด้านบนนะครับเพื่อความสวยงาม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยได้น้ำพริกอร่อยๆไปลองทานกันดูครับทานได้กับทุกอย่างเลยทีเดียวโดยเฉพาะกับข้าวผัดนี่ผมว่ามันได้ใจจริงๆก็อะไรจืดๆเติมพริกเข้าไปสักหน่อยรสชาติอาหารก็จะอร่อยยิ่งขึ้นนะครับได้เมนูดีๆกันไปสำหรับวันนี้เอาไปลองทำกันครับ และต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆสำคัญที่สุดพันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วย ขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ